สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับนะก็มาแนะนำสายกีตาร์นะครับนะก็เคยทำรีวิวไปหนึ่งทีละนะครับพอดีวันนี้เนี่ยนะครับลูกค้าเอาสายกีตาร์มาเปลี่ยนนะครับนะก็ใส่เจ้าตัวนี้ก็เป็นที่ลูกค้าเขาใส่ประจำนะครับนะก็คือตัวนี้คือ Handyoung นะครับนะเป็นสายคุณภาพสูงจากจีนนะต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับนะเป็น1ใน2แบรนด์ในเมืองจีนที่ขายดีที่สุดนะครับนะยี่ห้อนี้ นะครับนะอ่ะนะครับเราก็จะมีสายมันจะมีอยู่2เบอร์ด้วยกันนะครับเบอร์ 11 กับเบอร์ 12นะครับหลายๆคนหาเบอร์ 10 ยี่ห้อนี้ก็ทำแค่2เบอร์นะครับ11 กับ 12 นะครับนะต้องบอกว่าสายตัวนี้เนี่ยเป็นสายเคลือบนะครับนะเป็นสายเคลือบต้องบอกว่าตัวนี้นะครับนะเป็นสายเคลือบนะครับนะ เป็นสายเคลือบแบบนาโนนะครับนะก็จะใช้เหมือน สายเคลือบเทคโนโลยีที่มันเหมือนพวกที่มันเป็นเหมือนสายแบรนด์ที่เป็นตัว E ของอเมริกาเนาะเป็นเทคโนโลยีเดียวกันนะครับนะแต่ว่าราคาตัวนี้ถูกกว่า เกินครึ่งเลยนะครับนะต้องบอกว่าที่ร้านเราเนี่ยขายเกินพันกว่าชุดแล้วนะครับนะแล้วก็นักดนตรีได้ใช้เนี่ยนะครับนะก็บอกว่ามาเปลี่ยนกันใช้บ่อยๆนะครับมาใช้กันบ่อยๆมากนะครับนะพอ เรียกว่า เราจะมีลูกค้าประจำที่ซื้อเนี่ยจะเป็นนักดนตรีนะครับนะเพราะว่าแกเคยใช้สายของอเมริกาเนี่ยแล้วมันเล่นทุกวันเนี่ยมันเปลี่ยนบ่อยมากมันใช้ไม่ไหวแกก็เลยใช้ตัวนี้พอใช้แล้วก็ติดใจคุณภาพมันดีมากนะครับนะก็ตัวนี้เนี่ยนะครับนะ ก็แพ็กเกจจิ้งอะไรพวกนี้นะครับนะก็ผมถือว่าแพ็กเกจจิ้งทำดีนะครับทำดีนะครับทำดีเลยนะครับนะแล้วก็เวลาเราแกะสายออกมาเนี่ยนะครับนะมันก็จะแยกเป็นแพ็คๆอย่างนี้ให้นะครับแยกเป็นแพ็คๆอย่างนี้ให้นะครับนะอ่ะคราวนี้เนี่ยนะครับนะก็จะแยกเป็น6สายให้นะครับนะแล้วก็จะมีข้างหลังเขาก็จะมีรายละเอียดว่าสาย1เป็นไซส์อะไรกี่นิ้วกี่มิลแล้วก็จะมีอะไรประมาณนี้ให้นะครับนะ บางคนก็เป็นสายซุปเปอร์แมนอะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูเนาะนะครับนะว่าเสียงมันประมาณไหนนะครับนะคือเสียงตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมดีให้ฟัง เสียงเป็นยังไงครับตัวนี้เนี่ยเสียงเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบ เสียงมันจะเป็นลักษณะแบบว่า มันจะออกหวานนะครับมันจะไม่ออกดุนะสายของ Handyoung เนี่ยนะครับนะมันจะเป็นเสียงแบบหวานๆนุ่มๆหน่อยนะครับนะก็สำหรับว่าถ้าใครแบบไม่ชอบเสียงแบบหวานๆเนี่ยก็ต้องผ่านตัวนี้ไปก่อนนะครับถ้าแบบชอบเสียงหวานๆละมุนละมุนเนี่ยตัวนี้มันจะออกโทนหวานๆนะครับนะสมมติว่าเมื่อกี้เราเล่น เมื่อกี้ลอง strum คอร์ดเสียงประมาณนั้นนะลอง strum คอร์ดอีกสักทีหนึ่ง อันนี้เสียง strum คอร์ดมันจะประมาณนี้นะครับนะมันจะนุ่มๆกลมๆหน่อยคราวนี้ถ้าเราเป็นเสียงแบบพวก picking เนาะนะครับลองฟังเสียงนะ นะครับนะอ่ะใครกำลังหานะสายกีตาร์ดีๆนะผมแนะนำนะครับนะตัวนี้ Handyoung นะจะมี2เบอร์290 บาทเท่านั้นเองนะครับลองไปซื้อมาใช้ก่อนสักชุด2ชุดดูก่อนก็ได้นะครับนะเพราะว่า290 บาทลองใช้สักทีหนึ่งรับรองติดใจแน่นอนนะครับก็นะใครชอบนะครับนะก็ลองกดสั่งได้นะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับนะหรือว่า มาซื้อที่ร้านก็ได้นะครับนะโอเคนะครับนะในคลิปวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ